สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ อยู่บ้านเราก็สอนลูกอย่างนี้นะคะทุกคน homeschool ลูกอยู่ที่บ้าน แต่ก็ยังดีหน่อยเนาะเขาอยากที่จะเรียนอยากที่จะทำ พอวันพฤหัสนะคะ ก็พาเขาไปนั่งเรียนที่ preschool class นะคะ ที่ห้องสมุดเนาะ ก็จะมีครูอาสาสมัครเขามาสอนนะคะ เขาก็จะได้ทำกิจกรรม ได้เจอเพื่อน ได้รู้จักสังคมของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แม่ก็ได้รู้จักสังคมของ parent เหมือนกันนะคะ ก็คือผู้ปกครองเนาะ ก็ไปนั่งด้วยนะคะ ไปนั่งอยู่ในนั้นด้วย นั่งเฝ้าเด็กนะ ก็จะได้รู้ว่าการเรียนการสอน เริ่มต้นเป็นยังไงนะ ตรงนี้นะคะทุกคน ก็แมวก็สีดำนะคะ แมวของเขาก็สีดำเนาะ เดี๋ยวจะให้เขาทำให้ดูนะคะว่า ตั้งแต่ที่เขาเริ่มทำมาเนี่ย เขารู้จักอะไรมั่งนะคะอ่าหรือว่าจะรู้จักแค่ระบายสีอย่างเดียวนะ เมลินะ
Yes.
Can you break on the pink color? Can you uh, make a circle on the black, only black color, only black bird? Yeah, only black bird, circle only black birds.
Okay.
Yeah. แรกๆก็ยังจะหงุดหงิดที่เขาทำไม่ได้ดั่งใจเราเนาะ พอหน้าต่อไปหน้าต่อไปเขาก็เริ่มทำได้นะคะทุกคนนะ เราอยากบอกแม่ๆว่าใจเย็นกับลูกนะคะ อย่าใจร้อนเนาะ เหมือนกับทะเลาะกับพ่อนะ <laughs> โอเค uh, this one I want you to make a circle on the black only. เนี่ยค่ะ เราต้องใจเย็นกับเขาเนาะ เพราะเขาเป็นเด็ก innocent นะคะทุกคนนะ
No drug.
อ่าโอเค
No green.
อ่า green green no green that black โอเค
It's
โอเค
okay.
เขาจะไม่วงกลมกบที่เป็นสีเขียวนะคะ เขาจะวงกลมที่สีดำนะ This one I want you to follow.
B
Listen. B
B
L A C K.
L A K.
โอเค Go slow.
เราก็ไปซื้อสมุดนี้มาจากร้าน Dollar Tree นะคะทุกคน เล่มละหนึ่งดอลยี่สิบห้าเซนต์เนาะ ก็มาให้เขาได้เขียนเล่นนะคะ นะ ฝึกไปเนาะ อย่างนี้แหละค่ะ นั่นละ แต่ก่อนก็ยังเขียนลากไม่ค่อยได้หรอกค่ะนะ ยังไม่ได้ดั่งใจเราเดี๋ยวนี้นี่นะคะ เป็นหน้าที่สิบนะคะ ถึงได้ดั่งใจเรา Come on, go back to pen uh, black color, this black, okay?
Okay.
Thank you so much.